ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Yamaha ที่มีคุณผู้ชมสนใจสอบถามกันเข้ามาถึง เรื่องราวของการที่ Yamaha Motor ญี่ปุ่น ได้มีการยื่นจดเครื่องหมายการค้า ชื่อตราสินค้า รวมทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชื่อรุ่น ประกอบไปด้วย สิบสอง ชื่อรุ่นเต็ม และ สิบสอง ชื่อรุ่นย่อ เราจะพูดถึงเฉพาะชื่อรุ่นเต็มเท่านั้นนะครับ รุ่นแรกก็คือ YZF-R วัน หรือ YZF-R หนึ่ง YZF-R สอง YZF-R สาม YZF-R สี่ YZF-R ห้า YZF-R หก หรือ YZF-R หก YZF-R เจ็ด หรือ YZF-R เจ็ด YZF-R แปด YZF-R เก้า หรือ YZF-R เก้า YZF-R สิบห้า YZF-R ยี่สิบ YZF-R ยี่สิบห้า นี่คือ สิบสอง ชื่อรุ่นเต็มของ Yamaha ที่ได้มีการจดเครื่องหมายการค้าชื่อตราสินค้าที่ญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลายคนก็เลยสงสัยครับว่า Yamaha จะผลิตรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตทุกรุ่นที่ได้มีการกล่าวถึงมานี้ใช่หรือไม่ คำตอบในเบื้องต้นณขณะนี้ ไม่สามารถบอกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับว่าจะมีการผลิตหรือพัฒนาออกสู่ตลาดครบทุกรุ่น ดังที่ได้มีการจดเอาไว้หรือเปล่า บางรุ่นอาจจะมีการจดทิ้งเอาไว้เฉยๆ ป้องกันค่ายอื่น หรือว่าป้องกันผู้อื่นนะครับมาจดทิ้งดักหน้าเอาไว้ จน Yamaha ไม่สามารถนำไปใช้ได้ ดังนั้นนะครับจึงได้มีการจดเอาไว้ทีเดียว ครบทั้งหมด สิบสอง ชื่อรุ่นเต็ม ในช่วงที่ผ่านมาผมได้มีการรายงานข่าวไปแล้วครับว่า YZF-R สอง กับ YZF-R เก้า หรือ YZF-R เก้า นั้น ได้มีการเตรียมแผนพัฒนาออกสู่ตลาด เพราะว่ามันได้มีการนำชื่อรุ่นไปจดเอาไว้ที่ทางฝั่งยุโรป อเมริกา ออสเตรเลีย แต่ก็มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามกันเข้ามาถึง YZF-R แปด ครับว่ามันจะมีจริงหรือไม่ ในส่วนของ YZF-R แปด นั้นผมมีความเชื่อเป็นการส่วนตัวครับว่า น่าจะเป็นรุ่นต่อไป รุ่นต่อยอดของ YZF-R เจ็ด ในอนาคต คุณผู้ชมลองนึกภาพตามไปข้างหน้านะครับว่า ในอีก สามถึงห้า ปีข้างหน้า ถ้าหากว่า YZF-R เจ็ด ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีกับการเปิดตัวเข้าสู่ตลาดโลกในคราวนี้ และมีคู่แข่งอื่นๆ พัฒนาออกมาแข่งขันด้วย และทำได้ดีกว่า Yamaha ก็จะมีการพัฒนา YZF-R เจ็ด ขึ้นไปเป็น YZF-R แปด หรือ YZF-R แปด เพื่อต่อสู้กับค่ายอื่นๆต่อไปในอนาคต ถ้าจะถามว่าใน สองถึงสาม ปีข้างหน้านี้ จะมีการเปิดตัว YZF-R แปด หรือไม่ ผมตอบเลยครับว่าไม่มีอย่างแน่นอน สรุปก็คือมันจะเป็นรุ่นต่อยอดรุ่นต่อไปของ YZF-R เจ็ด นั่นเองครับ มีบางท่านสอบถามถึง YZF-R ห้า ครับว่า มันใช่คู่แข่งของ ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ ในอนาคตหรือไม่ ดูตามชื่อรุ่นแล้ว แน่นอนครับว่ามันมีขนาดเครื่องยนต์ ห้าร้อย ซีซี อยู่ในคลาสเดียวกับ ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ อย่างแน่นอน เพียงแต่ว่า Yamaha มีแผนอย่างไรในขณะนี้ไม่อาจทราบได้ ที่ผ่านมาหลายปีนี้ Honda โดดเด่นเป็นอย่างมากกับ ห้าร้อย ซีรีส์ทั้ง สาม โมเดล ก็คือ ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ ซี บี ห้าร้อย เอฟ และ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ ก็ไม่แน่ครับว่าในอนาคต Yamaha อาจจะมี YZF อาร์ ห้า และก็มี เอ็ม ที ศูนย์ห้า รวมถึง Tenere ห้าร้อย ก็เป็นได้ เพื่อออกมาต่อสู้กับ ห้าร้อย ซีรีส์ของ Honda ในอนาคต เพียงแต่ว่าจะเมื่อไหร่หรืออย่างไร ต้องติดตามกระแสข่าวกันต่อไป เพราะว่าในขณะนี้ยังไม่มีข้อมูลเชิงลึกแม้แต่นิดเดียวครับ เป็นการวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเอง และในส่วนของ YZF-R สี่ ที่มีหลายคนสอบถามกันเข้ามาครับว่ามันใช่ตัวแทนของ YZF-R สาม หรือไม่ เพราะว่าในขณะนี้มีกระแสข่าวปล่อยในโลกออนไลน์ว่า อาจจะมีการปรับเพิ่ม ซี ซี ให้กับ YZF-R สาม จาก สามร้อยยี่สิบเอ็ด ซี ซี ขึ้นมาเป็น สี่ร้อย ซี ซี นั้น และอาจจะมีการเปิดตัวกันในช่วงปีนี้ ปีหน้าหรืออย่างไร ก่อนอื่นต้องบอกคุณผู้ชมเลยครับว่า เครื่องยนต์ของ YZF-R สาม นั้น ขยายกระบอกสูบขึ้นมาจาก YZF-R ยี่สิบห้า เต็มกลืนแล้วครับ ไม่สามารถขยายไปได้มากกว่านี้ ถ้าจะมีการพัฒนา YZF-R สี่ ต้องมีการพัฒนาเครื่องยนต์ใหม่ทั้งลูกเลย เหมือนเช่น Kawasaki Ninja สี่ร้อย กับ Ninja สามร้อย นั้น เครื่องยนต์คนละตัวกันนะครับ แต่ว่า Ninja สองห้าศูนย์ และ Ninja สามร้อย เครื่องยนต์ตัวเดียวกัน แตกต่างกันที่ช่วงชักเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นกระแสข่าวปล่อยที่ว่า YZF-R สาม จะมีการขยายกระบอกสูบให้เป็น YZF-R สี่ จะเปิดตัวในช่วงปีหน้า บอกเลยครับว่าเป็นไปไม่ได้ ย้ำนะครับว่าเป็นไปไม่ได้ YZF-R สาม จะยังคงโฉมเดิมต่อไปอีกอย่างน้อยก็ สอง ปีข้างหน้า สิ่งที่จะมีการปรับปรุงเพิ่มเติมก็คือ การติดตั้ง Assist and Slipper Clutch รวมถึงชุดไฟเลี้ยวหน้าหลังที่เป็นแบบ แอล อี ดี แต่ว่าไฟหน้ารูปโฉมดีไซน์ทั้งคันยังคงเหมือนเดิม สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า กระแสข่าวปล่อยที่บอกว่า YZF-R สาม จะมีการปรับโฉมใหม่ในปีนี้หรือปีหน้าไม่เป็นความจริงแต่ประการใด เรื่องราวรถสปอร์ตของ Yamaha จะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปครับ